แตงกวากับถั่วปลูกกินเองค่ะ มีกินตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพามาเก็บแล้วก็มาเบิ่งถั่วกับแตงนะคะ ดกคักเลยค่ะ ตาบอกว่ายายเก็บไปแล้วค่ะ ช่วงเที่ยง แต่ว่าฟางบ่รู้ว่ายายเก็บไปแล้ว แล้วฟางก็อยากกินตำถั่ว ก็เลยจะมาเก็บค่ะ ต้นบ่งามนะคะ แต่ว่าหน่วยดกกินบ่ทันละค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ หนอนก็ลงเหมือนกันค่ะ หนอนก็ลง หนอนลงเยอะเหมือนกันค่ะนี่ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยานะคะ ปึ๊บ หน่วยอาจจะบ่อวบปานใดค่ะ แต่ว่าก็กรอบโอเคค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บกันเลยค่ะ เก็บก่อนค่ำค่ะ จะค่ำแล้ว นี่ก็ 5 โมงครึ่งแล้วค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วค่ะ ลงมาบ่ทันค่ะ ยายเก็บไปก่อนนะคะ ถ้ายายบ่เก็บไปก่อนนี่ โอ้โห หลายบักคักเลยค่ะ สมคำที่พ่อว่าค่ะ ถึงต้นจะบ่งาม แต่ว่าพ่อปลูกก็หน่วยดกเด้อ ดกอีหลีค่ะ ดก ดกเลยค่ะ ดกมากเลย เก็บบ่ทันเลยค่ะ เพราะว่าแป๊บๆ มันใหญ่เร็วบักคักเลยค่ะ หนอน หนอน นี่ล่ะค่ะ ไอ้เจ้าตัวกินดีของเฮาน่ะ เห็นบ่ค่ะ ผู้ร้าย แต่กี้ฟางย้านหนอน <laughs> แต่พอมาปลูกอะไรกินเอง เซาย้านมันละค่ะ เซาย้านมันเฉยโดยแบบบ่มีอะไรเลย ยายเก็บไปเยอะแล้วก็เลยจะบ่ค่อยเยอะปานใดค่ะ แต่ว่าก็ยังพอมีค่ะ พอมีอยู่ค่ะ แป๊บๆจะแก่เร็วค่ะ นี่หนอนกินเยอะเลยค่ะ ปึ๊บ อู้ ลูกนี้อวบค่ะ ลูกนี้อวบดีจัง อันนี้ก็หนอนค่ะ หนอนกินหลายค่ะ ปลูกบ่ฉีดยาก็จะแบบนี้ค่ะ เจอหนอนเจออะไรเยอะค่ะ นี่เพิ่งเจอแหละลูกอวบมาก โอ้ นี่ค่ะ อวบมาก แต่ว่าเอาไปกินคนเดียวแค่นี้มันก็พอแล้วนะคะ แค่นี้ก็ได้เยอะแล้วค่ะ พอตำแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าได้เก็บแล้วก็อยากจะเก็บให้หมด เก็บไว้ ไอ้ถั่วนี่เก็บเอาพันธุ์บ่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่เขาเฮ็ดอะไรมาแล้วนี่ล่ะค่ะ แบบว่าให้เราเก็บพันธุ์ต่ออะค่ะ เพราะว่าเก็บพันธุ์ก็ในลีบค่ะ ในก็ลีบ ก็เลยถ้าเริ่มแก่ก็อยากจะเก็บออกเลยค่ะ พอเก็บพันธุ์ไว้ก็ใช้บ่ได้ค่ะ ปลูกบ่ได้เหมือนเดิม นี่ ทางนี้เยอะค่ะ ทางนี้เยอะมาก ถ้าใจเย็นๆก็ต้องหมุนเอานะคะ แต่ถ้าฟ้าวจักหน่อยก็ต้องเด็ดเลยค่ะ เด็ดเลย เด็ดเลย ทางหลังก็มีค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยนี่ปานใด บ่ค่อยออกไปนะคะ นี่ เก็บแป๊บเดียวค่ะ ได้กำละ ตอนช่วงถั่วหน้า ว่าหั้นแพงมากเลยค่ะ 10 บาทได้แค่บ่กี่ฝักเองค่ะ มาตอนนี้ปลูกกินเองนี่คิดพ้อเลยค่ะ โอ้ ช่วงนี้คนปลูกถั่วกับแตงกันเยอะค่ะ ราคาถั่วกับแตงถูกค่ะ ได้เยอะด้วย เพราะว่าคนปลูกหลายค่ะ เราก็ ถ้าพ่อบ่ปลูกไว้ก็คงจะได้ซื้อกินค่ะ พ่อฟางบ่ได้ปลูกเลยค่ะปีนี้ เนี่ยหนอนมาเยอะเลยค่ะหนอน หนอนกินทุกอันนั่นเลยอะ ต้องเอาฟางมาปกไว้ค่ะ เอาตัวเองมานอนปกไว้ให้แตงให้ตัวค่ะ ฟางเน่า ที่ว่ามันแช่กับน้ำอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ปกไว้ อันนี้เก็บไว้ได้ก่อนค่ะ เก็บไว้ได้อีก อาจจะมื้ออื่นก็ใหญ่ละค่ะ แป๊บเดียว เพลี้ยก็เริ่มมานะคะ บ่น่ารักเลยเนาะ หนอนเยอะค่ะ นี่ สภาพแบบนี้จะเป็นหนอนค่ะ หนอน แต่ว่าประมาณนี้ก็กินบ่ทันละค่ะ ถ้าเราปลูกกินเองเราก็บ่ค่อยซีเรียสกับพวกหนอนพวกอะไรปานใดค่ะ หน่วยบ่งามก็กินได้คือเก่าค่ะ แต่ว่าถ้าเอาไปขายหน่วยบ่งามก็บ่ค่อยมีผู้ใดซื้อเนาะค่ะ มาค่ะ เรามาเก็บแตงกันต่อ โอ้โห แค่2มื้อเองค่ะ ใหญ่เร็วบักคักเลย แก่คักเลย ฟางบ่รู้ว่าแตงที่พ่อเอามาปลูกนี่มันเก็บพันธุ์ได้หรือเปล่าเนาะค่ะ แต่ว่ามันแก่แล้วก็ปล่อยมันไว้ก็แล้วกันค่ะ เอาไปก็บ่กรอบ นี่ค่ะ เอามาเก็บลูกที่ยังเก็บได้ค่ะนี่ โอ้ แป๊บเดียวเองค่ะ ใหญ่เร็วบักคักเลย ว้าว อันนี้ลูกสวยค่ะ ต้นแตงก็บ่ค่อยงามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหน่วยดกดีมากเลยค่ะ ฟางเก็บแบบหลายรอบแล้วค่ะ ทั้งหน่วยงามหน่วยบ่งามปนกันไปค่ะ นี่ ปลูกกินเองบ่ได้ยากเลยนะคะ ขอแค่เราลงมือเฮ็ดค่ะ เราก็จะมีแตงกับถั่วไว้ถ้ากินค่ะ นี่ฟางชอบลูกอ่อนๆแบบนี้ค่ะ อร่อย <laughs> เดี๋ยวเช็ดๆจักหน่อยค่ะ กินอีกแล้วฟาง เจอบ่ได้เลยอ่อนๆแบบนี้ อร่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บต่อ ปุ๊บ ต้องเผาเก็บก่อนค่ะ เดี๋ยวฟ้ามืดแล้ว โอ้โห นี่ค่ะ หน่วยยังยาวเลย กำลังทำพอดีค่ะ ถ้าเอาไว้อีกนี่แก่แน่ๆเลย เด็ดเลยค่ะ ปุ๊บ อือหือ ลูกนี้สวยมากค่ะ ยาว แตงกวา เบิ่งต้นมันติล่ะค่ะ บ่อวบบ่หยังเลย แต่ว่าลูกได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ อื้อหือ ลูกนี้ก็สวยค่ะ แต่ว่ายังอ่อนอยู่ เดี๋ยวไว้อีกสักมื้ออื่นค่ะมาเก็บค่ะ อึ๊บ ฟางเจออีกแล้ว อันนี้บ่สวยค่ะ แต่ว่าแก่แล้ว เดี๋ยวฟางปิดไปเลยค่ะ หนอนเจาะเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ยังอ่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไว้ได้อีกมื้อ แต่ว่ามื้อเดียวก็ใหญ่เร็วมากๆเลยนะคะ นี่ก็เริ่มจะแก่แล้วค่ะนี่ เก็บเลยดีกว่าค่ะ ปุ๊บ วางอยู่นี่ก็มีค่ะ นี่ก็เริ่มจะแก่เหมือนกัน ลูกนี้ก็บ่ค่อยสวย แต่ว่าเริ่มจะแก่เหมือนกันค่ะ เก็บไปค่ะ เอาไปผัดแตง อู้ ลูกนี้แก่เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปผัด ไม่งั้นก็เอาไปต้มจืดยัดไส้ค่ะ ปุ๊บปุ๊บ เดินมาอีกค่ะ โอ้ ลูกนี้ยังได้อีกมื้อหนึ่งค่ะ ยังอ่อนดีอยู่ ยายหดน้ำไปแล้วค่ะ ยังชุ่มชื้นอยู่ ก็แปลว่าโอเค เราไม่ต้องหด ปึ๊บ มานี่ค่ะ นี่ ได้อีกลูกแล้วค่ะ เยอะเลยค่ะที่นี่ มันจะเอาไปกลับบ้านได้ไหมเนี่ย เยอะมากค่ะ หมดหรือยังนะ ปึ๊บ พุ่มต้นเนี่ย ต้องแก่นี่ ปลูกกี่รอบก็ต้นสวยค่ะ ลูกอ่อนๆ มีอยู่นะคะนี่ อันนี้ก็ยังไว้ได้อีกมื้อหนึ่งอยู่ค่ะนี่ อ่อนอยู่ แต่ว่าลูกนี้เราจะต้องเก็บกันละค่ะนี่ เริ่มจะแก่แล้ว เก็บได้เลย ปุ๊บ ว้าว สวยค่ะ สวยมาก นี่ อีกสองลูกค่ะ นี่ ไม่ได้บ่เก็บแตงแล้วเนี่ย นี่ค่ะ อีกลูกนึง นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ ถ้ามันบ่รอดสายตาฟางไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ โอ้ ว้าว เยอะมากค่ะ หนักเลยชีเนี่ย ถั่วก็เยอะอยู่นะคะนี่ นี่ละค่ะ ฟางกะพามาเก็บแตงกับถั่วที่เราปลูกไว้กินเองนะคะ นี่ เห็นต้นแบบนี้ก็คือแบบว่า ได้เยอะค่ะ เก็บได้เกือบทุกมื้อเลยค่ะ มื้อเว้นมื้อ คือแบบมีให้กินได้ตลอดเลยค่ะ จนตอนนี้ก็กินบ่ทันแล้วนะคะ แต่เอาไปแจกด้วยค่ะ ปีที่แล้วที่ฟางปลูก ฟางปลูกไว้เยอะค่ะ แล้วผู้ใดมาจ่ายเงินค่าเกี่ยวข้าว ฟางแจกให้ผู้ละถุง ผู้ละถุงเลยค่ะ ปีนี้บ่ได้ปลูกเยอะค่ะ ก็อาจจะมีพอให้ได้กินแถวบ้านค่ะ แต่คือจะบ่ได้แจกไผค่ะ ปีนี้เพราะว่าบ่หลายนะคะ บ่ได้ปลูกหลาย เดี๋ยวให้หมู่นี้หมดรอบอีกจักหน่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวฟางจะมาปลูกค่ะ เพราะว่ายายบอกว่าน้ำที่ขังอยู่นี่น่าจะอยู่ได้โดนเลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันเต็มท่งเลยนะคะ ถ้ามีน้ำอยู่ตรงนี้คือแบบลงไปตักแล้วก็หดแค่นี้สบายมากเลยค่ะ เพราะทุกเทื่อฟางต้องย่างไปนู่นนะคะ ย่างไปตรงสานู่นค่ะ แล้วก็แบกมาหดตรงนี้ค่ะ เมื่อยบักคักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาเก็บแตงกับถั่วนะคะ ที่เฮาปลูกเอง ที่พ่อปลูกค่ะ นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากเลยค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ